ให้ตายสิ ทำไมเธอเผาวัตถุดิบซะหมดเลย
ขอโทษจริงๆค่ะ
แต่ไฟก็มีนะ
แต่ไฟมันไม่ค่อยแรงเลยนี่คะ
ใช้เปลวไฟสิ ไม่ใช่ระเบิด สมองเธอนี่ไม่แข็งแรงเลยนะ นึกดูแล้วนี่เป็นครั้งแรกที่ฉันมาซื้อของกับโทรุสินะ สงสัยจริงๆว่าเวลาเธอมาซื้อจะเป็นยังไง
อะไร
เฮ้
ที่นี่ยอดการค้านี่คะ
เธอไม่ไปห้างสรรพสินค้าเหรอ
มันดูเหมือนปราสาทและทำให้ฉันไม่ค่อยสบายใจนะคะ
ปราสาท
สิ่งก่อสร้างสีขาวนั่นทำให้ฉันนึกถึงทหารพวกอัศวินนะคะ
แล้วย่านการค้าล่ะ
มันเหมือนตลาดของสมาคมนะคะ มันรู้สึกดีกว่านิดหน่อยนะคะ
มาตรฐานของเธอส่วนใหญ่มาจากประสบการณ์ของเธอสินะ งั้นมาซื้อปลาก่อนเถอะ
ค่ะ
โอ้ โทรุจัง
สวัสดีค่ะ คุณโทดา
ฮะ
ไม่เห็นเธอมาใครเลย นี่เพื่อนเธอเหรอ
เขาเป็น master ของฉันนะคะ
เอ๊ะ
สวัสดีค่ะ
รู้จัง นี่ดูสนุกสนานจังเลยนะ เรามีปลาสดๆให้ด้วยล่ะ เอาหน่อยไหม
งั้นขอเป็นแบบสดกับแบบแห้งอย่างละสองค่ะ
อ่ะ นี่ครับ
เขาแถมปลาทูให้เราเยอะเลยเนาะ
ไม่ดีหรอคะ
ทำไมเธอถึงมีเพื่อนเป็นคนขายปลาล่ะ
ฮะไม่ใช่แบบนั้นหรอกค่ะ ฉันแค่ทำสุภาพไปแล้วเขาก็ทำดีต่อ ก็แค่นั้นเองค่ะ
โทรุเธอเนี่ยไม่เข้าใจความรู้สึกของมนุษย์เลยสินะ
แต่แน่นอนว่าคุณโคบายาชิเป็นข้อยกเว้นนะคะ พอใจเราสื่อถึงกันไงคะ
ว่าแล้วเชียวว่าเธอนี่ไม่เข้าใจอะไรเลย
โอ้โทรุจัง วันนี้เอาอะไรดี จะแถมให้นะ
เฮ้จริงนะคะ
นี่ก็ด้วยเหรอ มันค่อนข้างจะ อ้าวไม่เจอกันนานนะ
สวัสดีค่ะ อ้าว พี่สาวคอสเพลย์นี่ยังไง
ความรักมังกรนี่เข้าสังคมเก่งกว่าฉันอีกแล้วเนี่ยถึงเธอจะทำท่าทางมนุษย์นั่นเป็นสิ่งมีชีวิตที่ต่ำต้อยกว่าแต่เธอดูเข้ากันได้ดีกับมนุษย์ดีนะ
ฮะ ขอบคุณค่ะแต่ฉันก็พอเดาได้อยู่แล้วค่ะ
บางทีเธออาจจะไม่ได้เกลียดพวกเราก็ได้
แล้วเจอกันนะคะ ขอโทษที่ทำให้รอนะคะ
ตอนนี้ฉันคิดว่าฉันนี่แทบไม่รู้อะไรเกี่ยวกับโทรุเลยนะ ฉันอยากจะรู้งั้นเหรอ ฉันว่าทางที่ดีที่สุดไม่ถามเรื่องนั้นจะดีกว่า คงไม่ใช่เรื่องดีนะถ้าไปถามเธอเขา เราไปซื้อของหวานกันหน่อยไหม
ฮะ จริงเหรอคะ
เธอจะเอาอะไรอ่ะ
ฉันชอบเอแคร์ค่ะ รู้ไหมคะว่าเอแคร์สายฟ้าฟาดนะคะ
เฮ้ สายฟ้าฟาดที่ว่านี่หมายถึงเทพเจ้าทอจากตำนานเทพเจ้านอสใช่ไหม
แน่นอนว่าไม่ใช่ค่ะ จากครอบครัวที่ฉันเล่าให้ฟังว่าเป็นเรื่องราวจากหนังสือที่โลกนี้
ฮะครอบครัว
จะไม่เล่ากระเป๋าค่ะ ใครก็ได้หยุดเขาที คุณโคบายาชิให้ฉันหยุดเขาไหมคะ
เฮ้เธอทำให้เขาโดยไม่ต้องแปลงร่างเป็นมังกรได้ใช่ไหม
ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ
เยี่ยมเลย ไม่น่าจะตามทันแล้ว เอ๊ะ
แย่แล้วแบบนี้ไม่ดีนะ ฮาโล
เอ๊ะ
เอ๊ะ
สุดยอดเลยโทรุจัง
เธอแข็งแรงไม่น่าจะเชื่อเลย พี่สาวเท่สุดๆไปเลย ขอเดินนี้ทงพลังจริงๆไม่เป็นไรสินะ
คืนนี้ฉันตาจะหลับแน่
ตอนนี้ฉันเริ่มกลัวนิดหน่อยแล้วค่ะ
ฉันก็เหมือนกัน ขอโทษนะ ฉันน่าจะบอกให้เธอยั้งมือหน่อย
ไม่หรอกค่ะ มือนะคะ
อยากจับมือนานกว่านี้อีกหน่อยเหรอ
ค่ะ ฉันจะไม่ล้างมือนี้เลยค่ะ
หางนี่รสชาติเป็นยังไงเหรอ
หวานและนุ่มมากค่ะ
กำลังร้องเพลงสรรเสริญตัวเองอยู่สินะ ของมาส่งแล้วเหรอ ค่ะ หืม ฉันให้เธอเข้าบ้านมาก็เถอะ แต่เธอเป็นเพื่อนของโทรุสินะ เธอเองมีเขากับหางเหมือนกัน แต่ตอนนี้โทรุออกไปซื้อของ
วันนี้เราจะกินสตูเนื้อกับไหมฝรั่งกัน
เอาไงดีนะ เธอชื่ออะไรเหรอ
เลิกกับท่านโทรุซะ
หืม ท่าน เธอพูดว่าอะไรนะ
ฉันรู้นะว่าเธอล่อลวงเขาด้วยร่างกายของเธอคนเจ้าชู้นางเว้นสามสั้น
ฉันว่าเธอเข้าใจผิดนะ ฉันไม่ใช่
เลิกกันซะเอาเธอขึ้นมา คุณโคบายาชิฉันกลับมาแล้วค่ะ
นี่คุณกำลังนอกใจฉันหรอคะ อย่าทำให้มันแย่ไปกว่านี้เลยนะ
ท่านโทรุเด็กผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าคานะขโมยค่ะ เป็นหนึ่งในคนรู้จักของฉันเองค่ะ
กะแล้วเชียว
ท่านโทรุหายไปฉันก็เลยออกมาตามหานะคะ
หายไป โทรุเธอก็น่าจะบอกให้เพื่อนเธอรู้หน่อยสิ
ขออภัยค่ะ รู้สึกประหลาดใจเหมือนกันที่เธอมาเจอที่นี่ได้ ฉันเห็นลำแสงถูกยิงไปบนท้องฟ้าในวันนี้ที่ฟ้าครึ้มค่ะ และฉันสัมผัสได้ถึงพลังเวทค่ะ
เธอนี่ไม่ระมัดระวังตัวเลยใช่ไหมโทรุ
ท่านโทรุทำไมต้องมาแต่งตัวแบบนี้กันคะ กลับบ้านกันเถอะฉันต้องการคุณโทรุฉันจะไม่กลับบ้านค่ะ ทำไมนะเพราะว่าท่านตกหลุมรักคุณโคบายาชินะ
นี่จริงจะ
ว่าแล้วฉันเห็นเธอไปเดทกันที่ตลาดด้วยล่ะ เธอจับมือกันในที่สาธารณะลามก
เดทเนี่ยนะ ไม่ต้องมาเขินเลย
เพราะงั้นฉันจะต้องฆ่าเธอ ตายซะ นี่นะ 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 นี่นะคณะ ธอดูอ่อนแอผิดปกตินะถ้าเธอรู้ต่างหากล่ะที่ผิดปกติ ที่นี่แทบไม่มีมานาวอยู่เลย
คณะจังเธอกลับบ้านไม่ได้ ใช่หรือเปล่า
ไม่ใช่แบบนั้นหรอกค่ะ
งั้นเหรอแต่เธอก็ไม่มีที่ไปไม่ใช่เหรอ ไม่เอาน่ามองตาฉันแล้วก็ตอบสิ
ตาที่เหมือนกับปลาตาของคุณโคบายาชิน่ากลัวเกินไปแล้วค่ะคณะบอกพวกเรามาตามตรงดีกว่าว่าเธอวางแผนอะไร ถ้าคิดจะทำอะไรคุณโคบายาชิก็อย่าแพ้ซะเถอะ
โทรุอยู่เงียบๆแป๊บนึงสิ
ที่จริงแล้ว
เธอถูกเนรเทศเพราะไปแกล้งคนอื่นเหรอ
คณะชอบแกล้งคนอื่นไปทั่วนะคะ
หรือก็คืออะไรที่คล้ายๆแบบนี้สินะ
ประมาณนั้นละค่ะ เธออาจจะแค่ไม่ได้รับอนุญาตให้กลับไปจนกว่าจะสำนึก มันไม่ใช่เรื่องยากสำหรับฉันเลยค่ะที่จะส่งเธอกลับ
งั้นตอนนี้เธอก็คงสำนึกผิดแล้ว
ค่ะ
คณะจัง ถ้าไม่มีที่ไปเธออยากจะอยู่ที่นี่ไหม
เฮ้ทำไมกับฉันตอนแรกไม่เห็นถามแบบนี้เลยนี่คะ
มีหนึ่งแล้วมีสองไม่เห็นจะเป็นไรเลย
ฉันไม่เชื่อมนุษย์หรอก คุณกำลังวางแผนบางอย่างแน่ คุณพยายามจะหลอกใช้ฉัน
ไม่เชื่อใจใครในโลกที่ไม่รู้จัก เป็นเรื่องปกติ เพราะเป็นฉันก็ทำเหมือนกัน จะไว้ใจใครได้นั่น เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นหลังจากที่เพื่อนหรือคนรักกันแล้ว คณะจัง ฉันจะไม่ขอให้เธอเป็นเพื่อนฉันนะ เรามาอยู่ด้วยกันเถอะ แค่นั้นเอง
ฉันดีใจมากค่ะ ที่ได้ตกหลุมรักคุณโคบายาชิ
นั่น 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 เชื่อดีแฮะ
ฉันอยากเล่นค่ะ
เล่นเกมอะไรเหรอ
หนูบ้านี่แล้วคันนี้ยังเป็นเด็กนะคะ เธอแค่อยากไปออกกำลังกายอย่างเต็มที่นะคะขนาดตอน
ขนาดฉันเป็นเด็กก็เล่นวิดีโอเกมได้ทั้งวันเลยนะ
ถ้างั้นวันนี้เธอออกไปเล่นกับฉันข้างนอกไหม ว้าวคุณโคบายาชิไปด้วยกันไหมคะ ไม่สิ ไปด้วยกันเถอะค่ะ
ฉันเกลียดการออกกำลังกาย ที่นี่ญี่ปุ่นเหรอ
นั่นสิคะ ฉันแค่มองหาที่ว่างๆเหมาะๆนะคะ
เอาเถอะ ฉันขอพักผ่อนจากความเหนื่อยล้าจากงานหนักหน่อย เล่นกันเสร็จแล้วก็มาปลุกฉันนะ แล้วเราจะกลับญี่ปุ่นกัน
อย่างนั้นเหรอคะ งั้นพวกเราไปเล่นกันเถอะ
เดี๋ยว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 
อะไร ฉันคิดว่าคุณโคบายาชินอนหลับแล้วซะอีก
ฉันจะหลับลงได้ยังไงล่ะ ทำไมอยู่ดีๆพวกเธอพักกันล่ะ
พวกเราแค่เล่นกันเท่านั้นเองค่ะ โคบายาชิตื่นตูมเกินไป
ไม่ได้การถ้าเล่นด้วยฉันตายแห
คุณโคบายาชิก็อยากมาเล่นด้วยกันใช่ไหมคะฮันแน่ปากไม่ตรงกับใจเลยนะคะ
ฉันได้ตายพอดี
ได้เคลื่อนไหวในโลกมนุษย์ก็สนุกดีเหมือนกัน
คณะจังเธอน่าจะสูญเสียพลังไปแล้วทั้งหมดแล้วนี่
แหล่งพลังงานของฉันมาจากไฟฟ้านะคะ หลังจากที่ฉันชาร์จเสร็จพลังฉันก็กลับมาค่ะ
นี่เธอทำมาจากทีเลียมเหรอ ถ้าเธอจะเล่นแถวนี้ก็เล่นกันแบบมนุษย์สิ
จะให้พวกเราเล่นกันแบบมนุษย์เหรอคะ ในโลกของพวกเรามีมนุษย์จำนวนมากที่ทำแบบนั้นได้นะคะ
มันมีคนแบบนั้นน้อยที่จริงไม่มีเลย
ไม่ค่ะ ฉันเคยเห็นในทีวีนะ
นั่นสมมุติไม่ใช่เรื่องจริงสักหน่อย โอ้ ขอโทษที่ทำลายความฝันของพวกเธอ อะไรก็ช่างเถอะ ฉันจะนอนตรงนี้ พวกเธอก็เล่นกันที่ระดับฉันก็พอ
ค่ะ เข้าใจแล้วนะคะนะ อันดับแรกลองพยายามนึกว่าคุณโคบายาชิมันจะเคลื่อนไหวแบบไหน ค่ะ
พลังของมังกร ถึงฉันจะเคยเห็นมาหลายครั้งก็เถอะ แต่มันก็น่ากลัวอยู่ดี ถ้าเธออยากทำอะไรก็ทำได้สินะ หลังฉันหลังฉัน
ฉันเหนื่อยฉันกำลังจะตาย
ไม่เลวเลย พวกนี้จะไม่มีทางทำลายโลกเรา และพฤติกรรมเหนื่อยล้านั่นคือฉันสินะ
สนุกจังเลย
งั้นเหรอ
คุณโคบายาชิคงไม่อยากเล่นด้วยจริงๆสินะคะ
มาเล่นเกมต่อคำกันดีกว่า แอปเปิ้ล
กอริลลาฮัมเป็ด
ร่มชูชีพ
ทอร์นาโด โด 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 มังกร
เธอแพ้แล้ว
ไม่ยอมกินเนื้อหางของฉันอีกแล้วนะคะ
ฉันบอกแล้วไงว่าไม่ได้นะ แล้วถ้าเธอเปลี่ยนมันเป็นเนื้อธรรมดาฉันอาจจะไม่กินเหลือแบบนี้ก็ได้
แสดงว่าคุณไม่เคยรู้นี่คือเนื้อของฉันไหมนะคะ
เธออยากจะเน้นเรื่องนั้นเองเหรอ หืม
คุณโคบายาชิโปรดอย่าเข้าไปในครัวจนกว่าฉันจะเรียกนะคะ ไปแล้วนะคะ เรียกไปแล้ว
ฉันไม่กินหางย่างนะ
เอ๊ะ โคบายาชิกำลังจะไปไหนหรอ
หืมทำงานนะ
ฉันจะไปด้วยคันนะวันนี้เธอมีสิ่งที่ต้องทำกับฉันไม่ใช่หรอ ที่ต้องทำคันนะเพิ่งมาอยู่โลกนี้ไม่ได้นานค่ะดังนั้นฉันจะพาเธอไปสอนนิดหน่อยค่ะ
เฮ้เธอเนี่ยเนาะ
ไม่เอาฉันอยากไปกับโคบายาชิ
ดูเหมือนเธอกอดติดฉันเลย
ถ้าเธอยังเอาแต่ใจฉันแยกเธอเองนะ
ไปแล้วนะ
ไปดีมาดีนะคะเอาล่ะคณะพวกเรากำลังจะเรียนรู้สามัญสำนึกของสังคมนี้สามัญสำนึกของสังคมนี้อย่างแรกเธอควรรู้ว่าอะไรไม่ควรทำ อันดับที่หนึ่งเธอจะต้องซื่อสัตย์กับไฟจราจรไม่อย่างนั้นเธอจะถูกรถชนนั่นคือชื่อเรียกที่เรียกเจ้ากล่องเหล็กพวกนั้นเหรอถ้าเธอรู้ฉลาด พวกมันเคลื่อนไหวที่ได้ยังไงอาจจะด้วยเวทมนต์เห็นได้ชัดว่าต้องใช้อุปกรณ์ที่เรียกว่าใบขับขี่เพื่อใช้งานพวกมันคุณโคบายาชิมีใบขับขี่ไหมฉันอยากลองขับรถยนต์เหมือนเธอจะมีใบขับขี่นะมันมีการเรียกเก็บอย่างเข้มงวดที่เรียกว่าใบตรวจสอบยานพาหนะหรือ ฉันเดาว่าอำนาจมาพร้อมกับเงินในทุกวัน แต่ว่ามันจะง่ายกว่านะถ้าให้เธอไปส่งเขานะทำไมโคบายาชิทำไมแบบนั้นล่ะนั่นสินะ
เอ๊ะมีญาติมาอยู่กับเธอเพิ่มอีกคนเหรอเนี่ย เขาเป็นเมดเหมือนกันหรือเปล่า
ไม่นะเป็นโลลิโกริรูปลักษณ์เป็นโกริโลลินะ
ฟังดูน่าสนใจ
โทรุบอกว่าจะสอนบางอย่างให้เธอแต่ฉันเริ่มเป็นห่วงแล้วสิ
รู้จังเป็นเด็กดีอยู่แล้วไม่ต้องห่วงหรอก
จริงสินะ ก็นะฉันเดาว่าเธอคงเป็นห่วงยายหนูนั่นมากเลยล่ะ
จริงดิ แบบนั้นเป็นไปได้นั่นมันโหดร้าย
เขากำลังคุยอะไรอยู่นะเขาไว้บนมั้งคะเธอสามารถเข้าใจบทสนทนาใช้มันได้นะดังนั้นพยายามจำไว้นะ
จริงเหรอ จริงดิ ใช้นั่นไม่ได้หรอกอย่างโหดอะ
และนั่นล่ะ ฉันไม่รู้ต้องเล่นของเด็ก มันเล่นยังไงนะ มันดูเหมือนส่วนลักของคันโยกแต่ว่าเป็นอุปกรณ์ฝึกใช้เครื่องยิงก้อนหินนะคะโอ้นี่คือวิธีเด็กๆเรียนรู้วิธีการต่อกรกับสัตว์ประหลาดบนท้องฟ้าโอ้ แล้วนั่นล่ะร้านเคฟค่ะ มันหวานเหมือนกับไข่อีกาสามขาเลย แล้วนั่นล่ะร้านไอศครีมค่ะ มันเย็นแต่อร่อย โลกนี้เต็มไปด้วยความสงบสุขน่าสินะคะ มีมังกรอยู่ในโลกนี้ไหม ดูเหมือนจะไม่มีนะ ฉันไม่รู้ว่าพวกนั้นสูญพันธุ์หรือว่าย้ายไปที่อื่นกันหมดแล้วล่ะจะมีความเห็นไหมถ้าฉันกลับร่างเดิมนะสินะ อย่างฉันก็ไม่ปล่อยให้ใครเห็นเธอกลับร่างเดิมแน่คณะเชเวตปิดบังการรับรู้ได้ไหมคะทำไม่ได้งั้นเหรอคะ นั่นสินะบางทีมันก็แทบจะไม่จำเป็นต้องใช้เลยค่ะ ท่านทารุ คะทำไมคุณถึงมาที่โลกนี้ ฉันได้ยินมาว่าคุณตายแล้ว เพราะงั้นฉันรู้ ดีใจนะที่เธอยังมีชีวิตอยู่ ฉันมาที่โลกนี้เพื่อหลบหนีค่ะ ตอนนั้นฉันก็ใกล้จะตายแล้วนะคะ แต่ได้คุณโคบายาชิช่วยเอาไว้ โคบายาชิช่วยไว้ ฉันได้ตัดสินใจตอบแทนเขาด้วยการเป็นเมดให้ค่ะ ในขณะที่คนอื่นคิดว่าฉันตายแล้ว ฉันบอกเพียงไม่กี่คนของมังกรกับการหยุดรอดของฉัน เช่น คุณลูโคกับคุณฟานีท่านทาโร่นี่เหมือนคนปลดเกษียณเลยนะ นั่นก็อาจจะใกล้แล้วค่ะ แต่ว่านะคะนะ ตอนนี้ฉันมีความสุขมากเลยล่ะ ไปกันเถอะคะนะ มีอย่างอื่นที่เธออยากจะรู้อีกไม่ใช่เหรอ ฉันอยากไปที่ทำงานของโคบายาชินะ เขาได้อารมณ์เสียใส่เธอแน่ ไม่เป็นไรฉันอยากไปเห็น งั้นไปทักทายเขากันเถอะ ฉันปิดกั้นการถูกลับของห้องลับแล้วนะ
มีอะไรเหรอ
เอ๊ะไม่มีอะไร ช่างเถอะ
มันไม่ใช่เครื่องดีดหินหรอกเหรอคะ
ไม่ใช่ มันคืออุปกรณ์สำหรับเด็กเล่นเนาะ
สนุกจัง
งั้นเหรอ
นี่มันสนุกไปเลยค่ะ
ได้ยินแบบนั้นฉันก็ดีใจ
กันนะค่ะว่ามีนับหมื่นของพระเจ้าอาศัยอยู่ที่นี่ล่ะ ท่านทำแล้วมันหมายความว่าอะไรหรอ เห็นได้ชัดว่าพระเจ้าอยู่ในลักษณะของสิ่งนี้ น่ากลัวอะไรแบบนี้เราจะลดการป้องกันลงไม่ได้นะคะ